ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ไดก็จะมารีวิวรถยนต์เตรียมส่งมอบนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะต้องขอขอบพระคุณคุณเจด้วยนะคะ แล้ววันนี้ที่ไดจะมารีวิวเตรียมส่งมอบนะคะ นั่นก็คือ Honda City Hatchback ค่ะ หรือ City 5 ประตูนะคะ ซึ่ง City Hatchback เนี่ยเขาจะมีกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เกรดค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมารีวิวก็คือเกรด SV CVT นั่นเองค่ะ ในเกรด SV นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 675,000 บาทค่ะ สีดำและสีเทาโซนิกเพิ่มเงิน 6,000 บาท สีขาวมุกเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะคะ และสีที่ไดจะมารีวิวก็คือสีเทาโซนิกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไดจะพามาชมใกล้ๆกันค่ะ สีนี้นะคะก็คือที่เราเรียกกันว่าสีเทานมนั่นเองค่ะ City จะเป็นเครื่อง 1,000 ซีซีนะคะ ที่มาพร้อมกับเทอร์โบ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 173 นิวตันเมตร ต้องบอกเลยนะคะว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบค่ะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ City Hatchback ยังมีความอเนกประสงค์ต่างๆ แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาที่ 99 กรัมต่อกิโลเมตร และรองรับน้ำมันสูงสุดคือ E20 ค่ะ และยังมาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครันที่จะทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ในทุกการขับขี่อีกด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะพามา ชมใกล้ๆกันนะคะ ไฟหน้าค่ะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในเกรด SV ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ ตัวล้อนะคะจะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ เป็นขอบ 15 ค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยค่ะ คิ้วกันสาดจะเป็นของแท้นะคะ ของแท้จะมีหมุดยึด2ตัวเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคิ้วค่ะ อีกทั้งนะคะ สียังไม่ซีดเร็วอีกด้วยค่ะ มือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะคะ ไฟท้ายแบบ LED สวยมากๆค่ะ อันนี้ติดตั้ง เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดเรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดทำสีเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วยค่ะ เมื่อเราเปิดฝาท้ายมาแล้วปุ๊บนี่เราจะสังเกตได้ว่า ห้องสัมภาระห้องบรรทุกสัมภาระท้ายของเขากว้างนะคะ แล้วก็อันนี้ไดได้ทำการแถมถาดท้ายให้ลูกค้าด้วยค่ะ พอเรายกถาดท้ายขึ้นมาดึงตรงข้างล่างตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บนี่ค่ะเขาจะมีล้ออะไหล่แล้วก็ชุดแม่แรงนะคะล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะค่ะ City Hatchback สามารถพับเบาะได้เหมือนแจ๊สเลยนะคะ ก็คือสามารถพับได้4แบบเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ไหนไม่ได้มาพับให้ดูนะคะ เนื่องจากว่า ลูกค้าจะมารับรถแล้วค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในเกรด SV จะมีกล้องมีหน้าจอและกล้องหลังขณะถอยนะคะ นี่จะเป็นภายในห้องโดยสารด้านหลังค่ะ มีพื้นที่วางขาเยอะนะคะ เวลานั่งเนี่ยเราจะได้ไม่เบียดกันค่ะ นั่งสบายค่ะ มันจะเป็นช่องใส่ของทางด้านหลัง นี่ ค่ะและในเกรด SV นะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้านะคะลักษณะหน้าตากุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมด2ดอกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันค่ะ พอคุณลูกค้ามีกุญแจติดตัวอยู่แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะคะ คุณลูกค้าสามารถเอื้อมมือมาตรงนี้ได้เลยค่ะ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดคือเซ็นเซอร์มือจับประตูทำงานเราสามารถเข้ารถได้เลยนะคะพอเราจะลงจากรถเราก็ปิดประตูปึ๊บกดตรงปุ่มสีดำค่ะ ปุ่มสีดำตรงนี้คือปุ่มล็อกรถนะคะ พอมีเสียงติ๊ดให้เช็คที่ประตูหลัง แบบนี้คือล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ พอเราเปิดประตูฝั่งทางด้านคนขับมาแล้วปุ๊บแต่ขออนุญาตพามาชมทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือมาตรวัดลมยางล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่ค่ะ แต่ได้ทำการติดตั้ง คิ้วบันไดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วบันไดจะเป็นแบบสแตนเลสนะคะ แต่ที่คุณลูกค้าเห็นเป็นสีเขียวๆฟ้าๆก็คือเขาใส่ฟิล์มเคลือบเอาไว้นะคะ เราจะลอกออกก็ได้หรือไม่ลอกก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหมายเลขตัวถังค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเบาะในเกรด SV จะเป็นเบาะหนังนะคะ เย็บด้วยด้ายสีขาวแบบสปอร์ตค่ะ มี side airbag อยู่ในเบาะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับเบาะเอนหลัง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปรับเบาะสูงต่ำนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากให้เบาะเข้ามาใกล้ชิดกับพวงมาลัยมากยิ่งขึ้นก็สามารถดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ แผงข้างประตูฝั่งทางด้านคนขับนะคะ มือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถล็อกรถผ่านตรงนี้ก็ได้นะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มพับกระจกค่ะ ส่วนตัว L ก็คือกระจกทางด้านซ้ายตัว R คือกระจกทางด้านขวานะคะ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถ ปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่คุณลูกค้า ถนัดได้เลยค่ะ ปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกกระจก พอเรากดไปแล้วปุ๊บจะมีไฟสีส้มๆขึ้นมา นั่นหมายความว่ากระจกทั้ง 3 บานจะไม่สามารถเปิดได้ ยกเว้นบานคนขับบานเดียวที่เป็นออโต้ค่ะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ เดี๋ยวไดขออนุญาตรีวิวต่อเลย ค่ะพวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังเย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะ ปุ่มรับสายวางสายสั่งการผ่านเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นมาตรวัดเรืองแสงสีขาวพร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นรอบเครื่องค่ะ ทางด้านขวาตรงนี้จะเป็นเลขเข็มไมล์นะคะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาปรับ พร้อมกัน ตัวนี้ก็จะเป็น trip A trip B นะคะ trip A trip B ก็คือเมื่อเวลาที่เป็นการคำนวณระยะทางและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ไปนะคะ สมมุติว่าตอนเนี้ยไดอยู่ที่โคราชเนาะแล้วไดจะขับรถไปต่างจังหวัด แล้วก็ไดสามารถเคลียร์ให้มันเป็นเลข0ได้นะคะ แล้วพอเราไปถึงจังหวัด ที่เรา จะไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถมาดูได้ว่าเราขับรถไปกี่กิโลใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็นแบบ Advanced Touch นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ รองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ มีกล้องหลังด้วยนะคะ นี่ได้เข้าเกียร์ R ปุ๊บนี่นะคะ เขาก็จะแสดง กล้องหลังมาให้นะ เวลาถอย อันนี้จะเป็นมุมกว้างค่ะ เป็นมุมตรง เป็นมุมบนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตรงคอนโซลแอร์ค่ะ ตัวแอร์ตรงนี้ก็คือ เป็นที่เปิดปิดพัดลมนะคะ ถ้าเราหมุนมาทางด้านขวาตรงนี้ก็คือปรับความแรงของลม AC on AC on ตรงนี้หมายถึง ความเย็นทำงานนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าปิดปุ๊บเป็น AC off ถ้าขึ้น AC off แบบนี้นั่นหมายความว่าจะออกแต่ลมเปล่าๆนะคะ ไม่มีความเย็นค่ะ อันนี้ก็คือให้อากาศถ่ายเทภายในรถนะคะ ถ้าคุณลูกค้าปิดปุ๊บเนี่ย แล้วคุณลูกค้าผ่านไปยังสถานที่ที่มีกลิ่นนะคะ กลิ่นภายนอกก็จะเข้ามาในรถได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือปรับทิศทางของลมแอร์ค่ะ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง ปรับอุณหภูมิของแอร์นะคะ ถ้าเราหมุนมาทางด้านซ้ายตรงนี้ก็คือ low ก็คือเป็นความเย็นนะคะ หรือถ้ามันหนาวไปคุณลูกค้าจะปรับให้อุ่นก็ได้ค่ะ โดยการหมุนมาทางด้านขวา นี่แบบนี้นะคะ หรือจะกดเป็น auto ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็น max cool ก็คือปรับความเย็นสูงสุดนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟนะคะ ข้างบนตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ USB หรือชาร์จแบตนะคะ ข้างล่างก็คือสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้ iPhone นะคะ สามารถเสียบสายเข้าไปได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้น Apple CarPlay ให้ค่ะ นี่จะเป็นที่วางแก้วน้ำค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสายกล้องบันทึกหน้ารถซึ่งไดได้เดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือปุ่ม Idle Stop ก็คือเป็นการทำงานหยุด เป็นการหยุดการทำงานของรถในรอบเดินเบานั่นเองนะคะ Econ Mode Econ Mode ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานในส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อเรากดเปิดปุ๊บ นี่จะมีใบไม้สีเขียวๆขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เบรกมือก็จะยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางห้องโดยสารด้านหลัง นี่ก็จะเป็นไฟในห้องโดยสารนะคะ ไฟอ่านหนังสือทางด้านหน้าค่ะ อันนี้เดินสายกล้องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือลูกค้ายังติดฟิล์มไม่ครบ 7 วันนะคะ ก็ยังไม่สามารถติดกล้องได้ค่ะ ฟิล์ม ลูกค้าไหนติดแบบเซรามิกนะคะ บานหน้า 40 รอบคัน 60 ค่ะ ก็คือถ้าเราเห็นในตอนต้นคลิปอะค่ะ เวลาที่เรามองเข้ามาเนี่ยมันจะมืดนะคะ แต่ภายในสว่างมากนะคะ
ค่ะไดจะต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไดต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆไดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ